มีทะเลสาบแห่งหนึ่งในแทนซาเนียที่สัตว์ทุกตัวที่เข้าใกล้เนี่ยจะกลายเป็นหิน บางคนบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติครับ บางคนบอกว่ามันคือคำสาป แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนเนี่ยก็คือทุกครั้งที่มีใครเข้าใกล้ทะเลสาบแห่งนี้นะครับ พวกเขาจะรู้สึกถึงบางอย่างกำลังจับตามองพวกเขาอยู่เสมอ และสิ่งที่คุณจะได้ฟังต่อจากนี้เนี่ยจะเปลี่ยนมุมมองของคุณเกี่ยวกับธรรมชาติไปตลอดกาล ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าลึกลับ คดีปริศนาหรือเรื่องจริงที่มีด้านมืดซ่อนอยู่นะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆที่เราอัปโหลดให้ฟังทุกสัปดาห์ครับ ถ้าพร้อมกันแล้วขอเชิญรับชมไปพร้อมกันเลยครับ ณ ประเทศแทนซาเนียในทวีปแอฟริกา มีทะเลสาบอยู่แห่งหนึ่งครับ ที่ดูเหมือนจะสวยงามและสงบ แต่มันกลับเป็นหนึ่งในสถานที่ที่นับว่าน่ากลัวที่สุดบนโลกใบนี้ ทะเลสาบแห่งนี้มีชื่อว่าทะเลสาบเนตรอน ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของแทนซาเนีย ใกล้กับชายแดนเคนยา มันเป็นทะเลสาบน้ำตื้นที่มีความยาวประมาณ ห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรครับ ล้อมรอบด้วยเนินภูเขาไฟและทุ่งหญ้าสะวันนา แต่ที่แปลกเนี่ยคือ ผืนน้ำของทะเลสาบแห่งนี้นะครับ ไม่ได้มีสีฟ้าหรือสีใสเหมือนทะเลสาบทั่วไป บางวันมันจะมีสีแดงเข้ม บางวันเป็นสีชมพู และในบางช่วงเวลาครับ น้ำจะกลายเป็นสีเทาอมดำ เหมือนมีซากของสิ่งมีชีวิตตายอยู่ใต้ผิวน้ำ และกลิ่นของมันเนี่ยก็แสบจมูกอย่างบอกไม่ถูกครับ ลมที่พัดผ่านผิวน้ำพาเอากลิ่นคล้ายสารเคมีรุนแรงลอยออกมาตลอดทาง เหมือนเป็นกลิ่นของการเน่าเปื่อยผสมกับน้ำด่าง และในบรรดาทะเลสาบนับล้านบนโลกเนี่ย ทะเลสาบเนตรอนคือตัวอย่างหนึ่งในไม่กี่แห่งที่มีความเป็นอัลคาไลน์สูงที่สุดเท่าที่เคยถูกบันทึกมา ค่าความเป็นด่างของมันสูงถึง พี เอช สิบจุดห้า ซึ่งถ้าคุณผู้ชมนึกไม่ออกนะครับ มันมีความด่างใกล้เคียงกับน้ำยาทำความสะอาดพื้น หรือแม้แต่แอมโมเนียเลยล่ะครับ น้ำในทะเลสาบแห่งนี้เนี่ยสามารถกัดผิวหนังให้ไหม้ได้ รวมถึงทำลายดวงตาของสิ่งมีชีวิตได้ในเวลาเพียงไม่กี่นาที แต่นั่นเนี่ยยังไม่ใช่สิ่งที่ทำให้มันกลายเป็นตำนานครับ สิ่งที่ทำให้ทะเลสาบเนตรอนเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกเนี่ยคือสิ่งที่ช่างภาพชาวอังกฤษชื่อว่านิกแบรนด์ได้ค้นพบครับ เขาเดินทางมายังบริเวณทะเลสาบนี้ในปี สองพันสิบ เพื่อถ่ายภาพสัตว์ป่าแอฟริกาแบบธรรมชาติ แต่เมื่อเขามาถึงริมทะเลสาบ สิ่งที่เขาพบกลับไม่ใช่ฝูงนก หรือฝูงละมั่งเหมือนที่เคยเจอในที่อื่นๆครับ เขาเจอกับสิ่งที่เหนือการคาดเดาและไม่คิดว่าจะมีอยู่จริงๆ ตามชายฝั่งของทะเลสาบเนตรอน นิกพบร่างของสิ่งมีชีวิตหลายตัวครับ บางตัวเป็นนกน้ำ บางตัวคือค้างคาว และบางตัวคือฟลามิงโก แต่ทั้งหมดนั้นเนี่ยมีบางอย่างผิดปกติ พวกมันอยู่ในสภาพแข็งทื่อ ตาเบิกโพลง ปีกของพวกมันกางออก และเหมือนหยุดนิ่งในท่าสุดท้ายก่อนที่พวกมันจะตาย จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่ตายครับ แต่พวกมันกลายเป็นหินทั้งตัว เหมือนมีใครเอาน้ำยาปูนปลาสเตอร์มาราดใส่แล้วทิ้งให้แห้งทันที นิกแบรนด์เนี่ยนำสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นมาตั้งท่าทางครับ แล้วถ่ายภาพในแบบที่เหมือนมันยังมีชีวิตอยู่ ภาพถ่ายของเขาถูกเผยแพร่ไปทั่วโลก และถูกตั้งชื่อว่า The Calcified หรือแปลตรงตัวว่าผู้ถูกกลายเป็นหิน หลังจากภาพชุดนี้กลายเป็นไวรัลนะครับ หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นที่ทะเลสาบเนตรอน ทำไมสัตว์ถึงกลายเป็นหิน แล้วมีอะไรอยู่ใต้น้ำเหล่านั้นหรือเปล่า นักวิทยาศาสตร์เนี่ยอธิบายว่าน้ำในทะเลสาบนะครับมีแร่ธาตุที่เรียกว่าโซเดียมคาร์บอเนตสูงมาก ซึ่งเป็นสารที่พบในเถ้าภูเขาไฟและน้ำด่างโบราณ เมื่อน้ำในทะเลสาบระเหย สารเหล่านี้จะทิ้งคราบเกลือเอาไว้ รวมถึงแคลเซียม โซเดียม และโซดาแอช ที่สามารถดูดน้ำออกจากร่างสิ่งมีชีวิต และทำให้พวกมันแข็งตัวทันทีเหมือนมัมมี่ธรรมชาติ แต่ถึงแม้วิทยาศาสตร์จะพยายามอธิบายนะครับคำถามบางอย่างเนี่ยก็ยังไม่มีคำตอบ เพราะสัตว์บางตัวไม่มีบาดแผลภายนอกเลย แต่กลับตายในสภาพที่เหมือนโดนแช่แข็งทั้งเป็น ทั้งที่อุณหภูมิรอบๆเนี่ยอยู่ที่เกือบ สี่สิบ องศาเซลเซียส บางคนเริ่มตั้งข้อสงสัยว่านี่อาจจะไม่ใช่แค่ปฏิกิริยาทางเคมีธรรมดา แต่เป็นปรากฏการณ์ที่ธรรมชาติไม่อยากให้ใครเข้าไปยุ่ง ทะเลสาบที่ทำให้ทุกสิ่งมีชีวิตที่เข้าใกล้ถูกกลืนไป แล้วทิ้งไว้เพียงร่างเงียบๆ ที่ค่อยๆแข็งตัวและเฝ้ามองกลับมาจากชายฝั่ง เหมือนจะเตือนว่าที่นี่เนี่ยไม่ต้อนรับสิ่งมีชีวิต ในพื้นที่ห่างไกลของแอฟริกานะครับ มีบางสถานที่ที่คนท้องถิ่นเนี่ยจะไม่มีวันเข้าใกล้ และทะเลสาบเนตรอนก็คือหนึ่งในนั้นครับ สำหรับชาวพื้นเมืองเผ่ามาไซและเผ่าโบราณรอบๆทะเลสาบแห่งนี้นะครับ ทะเลสาบเนตรอนไม่ใช่แค่ทะเลสาบ แต่มันคือเขตต้องห้าม ไม่มีใครมาตกปลา ไม่มีใครมากางเต็นท์หรือว่ายน้ำ เพราะพวกเขาเชื่อว่าทะเลสาบแห่งนี้เนี่ยคือประตูเชื่อมต่อโลกวิญญาณ บางตำนานเนี่ยบอกไว้ว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่น้ำในทะเลสาบเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม เมื่อนั้นบางสิ่งที่หลับไหลอยู่ในความเงียบจะตื่นขึ้น ชาวบ้านบางคนนะครับเล่าว่าในบางคืนเนี่ยพวกเขาได้ยินเสียงบางอย่าง ส่งเสียงร้องจากกลางทะเลสาบ เสียงนั้นแหลมสูงครับ และดังแทรกผ่านความเงียบราวกับเสียงกรีดร้องของคน แม้จะไม่มีลม ไม่มีคลื่น แต่น้ำเนี่ยกลับสั่นสะเทือนเบาๆ เหมือนมีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ใต้ผิวน้ำ และยังมีอีกตำนานที่น่าขนลุกกว่าครับ สัตว์ที่กลายเป็นหินที่นี่เนี่ยไม่ใช่เพราะน้ำที่กัดผิวหนัง แต่มันเห็นบางอย่างก่อนที่จะตาย และความกลัวนั้นเนี่ยทำให้หัวใจมันหยุดเต้นทันที บางตัวยืนแข็งอยู่ในท่าที่เหมือนกำลังมองขึ้นไปบนฟ้า ดวงตาเบิกโพลงเหมือนเห็นสิ่งที่ไม่ควรจะเห็นนะครับ และนั่นคือสิ่งสุดท้ายที่พวกมันรู้สึกก่อนจะถูกแช่แข็งตลอดกาล แม้แต่นักวิทยาศาสตร์บางคนเนี่ยก็เคยกล่าวอย่างไม่เป็นทางการว่า การกลายเป็นหินของสัตว์บางตัวเร็วเกินกว่าที่จะอธิบายด้วยเคมีธรรมดา มันเหมือนกับว่าบางสิ่งหรือบางพลังงานนะครับที่ไม่มีใครเข้าใจถูกกระตุ้นขึ้นมาในช่วงเวลาหนึ่ง ช่วงที่แสงอาทิตย์ตกกระทบผืนน้ำพอดี หรือในช่วงที่ลมจากภูเขาไฟศักดิ์สิทธิ์ของชาวมาไซพัดมาถึง ชาวเผ่าบางคนเนี่ยเล่าว่ามีบางคนนะครับที่ไม่เชื่อในคำเตือน พวกเขาเดินลึกเข้าไปใกล้น้ำและจากนั้นเนี่ยไม่มีใครเห็นพวกเขาอีกเลย แม้จะไม่มีหลักฐานชัดเจนนะครับ แต่ชาวเผ่าเหล่านี้เนี่ยไม่ต้องการหลักฐาน พวกเขาเชื่อในสิ่งที่รู้สึกได้มากกว่าสิ่งที่เขามองเห็น และสำหรับพวกเขาเนี่ยทะเลสาบเนตรอนคือสถานที่ที่วิญญาณถูกเก็บไว้และไม่ควรถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง ถ้าคุณเดินเข้าไปในความเงียบของทะเลสาบแห่งนี้และจู่ๆสายลมก็ค่อยๆหยุดพัด ไม่มีเสียงนกไม่มีเสียงคลื่น มีเพียงแค่เสียงฝีเท้าของคุณบนเกลือแข็งๆใต้น้ำตื้น คุณจะแน่ใจได้ยังไงครับว่าเสียงฝีเท้านั้นเป็นของคุณคนเดียว มีเรื่องเล่าที่ไม่ได้อยู่ในหนังสือท่องเที่ยวไม่ได้อยู่ในสารคดีหรือแม้แต่ในรายงานวิทยาศาสตร์ครับแต่มันถูกเล่าผ่านคนท้องถิ่นผ่านเสียงกระซิบรอบแคมป์ไฟตอนกลางคืนผ่านคำเตือนจากเจ้าหน้าที่อุทยานที่ไม่กล้าเล่าอย่างเปิดเผย และหนึ่งในเรื่องที่หลอนที่สุดนะครับก็คือเรื่องของทีมนักสำรวจชาวเยอรมันกลุ่มหนึ่งในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ทีมนักสำรวจสามคนนะครับเดินทางเข้าไปยังพื้นที่รอบทะเลสาบเนตรอน เป้าหมายของพวกเขาคือการเก็บตัวอย่างน้ำและแร่ธาตุจากบริเวณทะเลสาบ พวกเขานำโดรนมาถ่ายภาพบันทึกวิดีโอและตั้งแคมป์ริมฝั่งทะเลสาบ ในวันแรกเนี่ยทุกอย่างเป็นไปตามปกติครับ พวกเขาบันทึกภาพสัตว์ป่าที่อพยพเก็บภาพผืนน้ำสีเทาและสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่พื้นที่อนุรักษ์ พอตกกลางคืนของวันแรกพวกเขาตั้งแคมป์ห่างจากฝั่งทะเลสาบไปประมาณสามร้อยเมตรและในขณะที่พวกเขากำลังกางเต็นท์นะครับสมาชิกคนหนึ่งชื่อว่าโจนาสหยุดนิ่งและพูดเบาๆว่าทำไมที่นี่มันเงียบขนาดนี้ ทุกคนมองหน้ากันไม่มีเสียงแมลงไม่มีเสียงลม มีแต่ความเงียบเงียบจนแสบหูครับ แต่ในคืนที่สองเนี่ย หนึ่งในสมาชิกกลุ่มที่ชื่อว่าโจนาสเริ่มมีอาการแปลกๆเขาบอกว่าเขานอนไม่หลับครับและเขาได้ยินเสียงบางอย่างเรียกชื่อเขามาจากด้านนอกเต็นท์ ในตอนแรกเนี่ยเพื่อนในทีมคิดว่าเขาแค่เพ้อจากความเหนื่อยล้าแต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นนะครับได้เปลี่ยนความคิดของทุกคนไปอย่างสิ้นเชิง หลังจากนั้นเวลาประมาณตีสองครับโจนาสหายตัวไปจากเต็นท์โดยที่ไม่มีใครรู้ตัวเพื่อนในทีมเขาเนี่ยออกตามหากันทั้งคืนครับและในที่สุดก็พบรอยเท้าที่เดินไปยังชายฝั่งทะเลสาบ แต่รอยเท้านั้นเนี่ยหยุดลงที่ขอบน้ำครับไม่มีร่องรอยลื่นไม่มีรอยตกน้ำแค่หายไปเฉยๆเขาหายไปเป็นเวลานานกว่าแปดชั่วโมงครับก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะพบว่าโจนาสเดินกลับมาที่แคมป์ในตอนเช้าเสื้อผ้าเปียกมอมแมมดวงตาของเขาเบิกกว้างเหมือนไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน และเมื่อถูกถามนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นเขาเงียบไปอยู่พักหนึ่งก่อนจะตอบว่า ฉันไม่ได้เดินไปไหน ฉันแค่ตามเสียงนั่นไป พวกมันไม่ชอบให้เรามอง จากนั้นเขาก็ไม่พูดอะไรอีกเลยครับ และหลังจากกลับประเทศโจนาสต้องเข้ารับการรักษาอาการทางจิตและจากบันทึกของแพทย์นะครับเขาไม่สามารถจำสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างแปดชั่วโมงนั้นได้เลยแม้แต่นิดเดียว แต่ในความฝันของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขายังคงฝันถึงเงาดำที่อยู่กลางน้ำมันไม่มีหน้าไม่มีเสียงแต่มันสื่อสารกับเขาได้ และไม่ใช่แค่โจนัสคนเดียวครับ ในปี สองพันห้า มีรายงานว่านักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสสองคนหลงเข้าไปยังจุดที่ไม่ได้อยู่ในแผนที่นักท่องเที่ยว เพียงเพราะพวกเขาเนี่ยอยากเข้าใกล้ทะเลสาบเนตรอนมากขึ้น เพื่อถ่ายภาพเงาสะท้อนของแสงอาทิตย์ตอนพระอาทิตย์ตก แต่พวกเขาไม่เคยได้ถ่ายภาพนั้นครับ เจ้าหน้าที่อุทยานพบพวกเขาในอีกสองวันถัดมา ทั้งสองนั่งนิ่งอยู่หลังรถจี๊ป พวกเขาไม่พูด ไม่สบตา ไม่ตอบคำถามใดๆครับ หมอบอกว่าสภาพของพวกเขาเนี่ยคล้ายกับผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์รุนแรงระดับ พี ที เอส ดี แต่ไม่มีบาดแผล ไม่มีหลักฐานว่าถูกทำร้าย และเมื่อมีคนถามว่าพวกคุณเห็นอะไรมาเนี่ย พวกเขาก็ตอบเพียงแค่ว่า มันไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากรู้ แม้แต่เจ้าหน้าที่อุทยานเองนะครับ บางคนยังปฏิเสธที่จะเข้าใกล้ทะเลสาบแห่งนี้หลังพระอาทิตย์ตก โดยเฉพาะในวันฟ้าหม่น หรือวันที่อากาศนิ่งผิดปกติ พวกเขาบอกว่าทะเลสาบแห่งนี้เนี่ย บางครั้งนะครับ คุณจะได้ยินเสียงฝีเท้าที่ไม่มีคนเดิน คุณจะได้กลิ่นบางอย่างที่ไม่มีอยู่ในโลกมนุษย์ และคุณจะรู้สึกเหมือนกำลังถูกจ้องมองอยู่เสมอ ทั้งหมดนี้อาจฟังดูเกินจริงนะครับ อาจเป็นเพียงเรื่องเล่าของคนในท้องถิ่น หรือจินตนาการของผู้ที่อยู่ในพื้นที่รุนแรง แต่สิ่งที่ชัดเจนที่สุดเนี่ย ก็คือทะเลสาบที่เงียบที่สุดในโลก อาจไม่ได้ว่างเปล่าอย่างที่เราคิด และเสียงเงียบที่คุณได้ยินเนี่ย อาจเป็นเสียงสุดท้ายก่อนที่คุณจะหายไปเหมือนกับพวกเขา ทะเลสาบเนตรอนเนี่ยไม่ใช่สถานที่ที่คนส่วนใหญ่จะไป ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยว มันไม่มีชายหาด ไม่มีรีสอร์ท และไม่มีเสียงหัวเราะ มีเพียงความเงียบที่หนักอึ้ง และเงาของบางสิ่งที่ไม่เคยถูกอธิบาย เรามีคำอธิบายเชิงวิทยาศาสตร์ เรามีภาพถ่าย มีตัวเลข มีกราฟวัดค่าความเป็นด่าง แต่ทั้งหมดนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถตอบได้ว่าทำไมบางชีวิตถึงกลายเป็นหินในท่าทางสุดท้ายของพวกมัน ทำไมบางคนถึงเปลี่ยนไปหลังจากเข้าใกล้ทะเลสาบนี้ และทำไมใครก็ตามที่เข้าไปนะครับ มักพูดเหมือนกันว่า ที่นั่นเนี่ยมีบางสิ่งเฝ้ามองเราอยู่ บางทีนะครับ ธรรมชาติก็ไม่ได้ใจดีอย่างที่เราคิด บางทีมันอาจจะมีด้านที่เรายังไม่เข้าใจ ด้านที่เย็นเยือก เงียบงัน และไม่ต้องการให้ใครเข้าไปใกล้ และถ้าทะเลสาบเนตรอนคือคำเตือนจากธรรมชาติแล้วล่ะเนี่ย คำถามก็คือ เราจะฟังมัน หรือเราจะเดินเข้าไปใกล้มันมากกว่านี้ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของเรื่องเล่าที่ Podcast YamYen นำมาเล่าในวันนี้ครับ ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าลึกลับ ปริศนาที่ชวนหลอน และความจริงที่อาจไม่ควรรู้เนี่ย ฝากกดไลค์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆที่เราจะมาเล่าให้ฟังทุกสัปดาห์ครับ และอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างว่า คุณเชื่อว่าทะเลสาบเนตรอนเป็นแค่ธรรมชาติ หรือมีบางสิ่งซ่อนอยู่จริงๆ ผมอยากรู้ว่าคุณคิดยังไงครับ สำหรับวันนี้เนี่ย Podcast YamYen ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ